ไปเป็นกุลี เป็นกุลีมันกัญชาเด้อ เพราะว่าเป็นกะหรี่
ใช่ บุญแก้วมันว่าน้องเป็นกะหรี่
อย่าไปสนใจน้อง ฟังปากชาวบ้าน อย่าไปฟัง ทำตามเพื่อนก็อดตาย ของที่เราทำได้ก็นี่ อย่าไปว่าฟังเคย จริง
อย่าไปคิดมากเลยน้อง เชื่อพี่ เชื่อพูนแก้วเถอะ ว่าไงตอนนี้ไอ้เปียก บ่อนการพนันของเราเนี่ย มันรู้สึกเงียบเหงาผิดปกติ ชอบกลใช่ไหม
บ่อนการพนันไม่ค่อยมีคนมาเล่นเลย นี่วันนี้ก็เล่นเข่ง ต่อไปไม่รู้ก็เล่นโกงโกงได้กันแล้ว ลำบากพวกเรา โบเล่นเข่งกันหน่อย วันนี้อยู่ได้ก็โบเล่นอยู่ โบเล่นอยู่ โบเล่นอยู่มา วันนี้ก็ชอบเล่น เล่นอยู่วัน อัน กูไปเล่นหนังวันก่อนตี 1 แล้ว หนังเลิกแล้วยังโยกันอยู่เลย โยกันหน่อย โยกันใต้โคนเป็ด โยกันใต้โคนเป็ด พ่อหลวงกวาดหญ้ามาถึงเห็นพ่อหลวงวัด พ่อหลวงว่าพรือ ว้าว ไปโยกันประเด็ด ไอ้ลูกบายเลย หน่วยก็แปลกๆ เป็น
ทีนี้การที่อยู่ด้วยกันนะพี่ ช่วยสั่งให้ลูกน้องคนงานหน่อย มันทำตัวไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้ที่สูงที่ต่ำ กับฉันมันก็เถียง
ใครทำงานขัดใจน้องสาวกู กูตัดเงินเดือนเลย ทั้งไอ้เปียกไอ้พูนแก้ว
ส่วนมากไอ้เปียกเลยมันขโมยของฉันบ่อยครั้ง ฉันซื้อครีมพรเอาไว้ทาหน้า มันขโมยไปเสียแล้ว
ไอ้เปียกมึงขโมยทำไมครีมน้องสาวกูอะ
งอไปไหนเปียก ครีมพรน้องก็ซื้อไว้ทาหน้า ฮะ กูพาไปทาไข่ ครีมทาหน้าพาไปทาไข่ ทาจอย เห็นในโทรทัศน์มันประกาศ มันว่าครีมนี้ผสมด้วยหมอยจะได้เจอ หมอยจะได้เจอไอ้เด้อ ว่าใจทารับเลยยังกดอยู่เลย บ้านี่
มันไม่รู้เรื่องอะ คนอย่างไอ้เปียกเราไม่ชอบมันเลย รำคาญ อยู่ไม่สบายใจ มันบ้าอย่างนี้ก็ไม่รู้
วันนี้คนเมื่อในเปียกนี่อย่าไปแหลงน้องเออ
มันลุกขึ้นตั้งแต่เช้าไปไหน งานไม่ทำไอ้เปียก
ไปในหลาดเลย จะเดินในหลาด แต่ว่าเห็นเข่งกล้วยแม่ค้าตั้งแล้วก็ลงไปนอน นอนเลยโทรศัพท์ ไปโทรศัพท์ใส่ในเข่งกล้วยไอ้บ้า โทรศัพท์ปักตัวในเข่งกล้วย มาโร เห็นบริษัทมันว่าถ้าอยากให้นาทีไม่แพงแรง ให้ใช้เลขหมายในเครือ ในเครือ แต่มันเกี่ยวอะไรกับกล้วยอะ แล้วถึงกล้วยพ่อมึงเป็นลายเหรอ มันคนละเรื่องไอ้บ้าเออ ไอ้นี่ก็แหลงว่าเครือข่าย ไอ้นี่ก็ข่ายทั้งเครือ เถียงอีตายอ้อม ปวดแม่เอ้ยแม่ เลยชอบนักหนาเขา ขี้ลัก
อย่าไปค้าขโมยเขา ไอ้เปียก รู้ถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจตาย
ของในเซเว่นไอ้เปียกลักบ่อย มันไม่ว่าไรกว่า ไม่ว่า วันนั้นกูเข้าไปลักปลาป๋อง ลักปลาป๋องเหนียดเอว พอเดินออกกีตาร์มันว่า โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ ก็กูไปลักเหล้านะ หรอยขนาดเข้าไปลักปลาป๋องยังเชิญเลย เนี่ยพันธมิตร พันธมิตรนะ รักษาพันธะเกลื่อนเนี่ยก็เนี่ยต่อ ที่ทำเนียบรังไก่ เว้นเขาว่าทำเนียบปีลุดเลย จริง เอ้ย ท่านนายกทองครับ ทำไม ผมอยากจะทราบว่าพันธะเกลื่อนที่ก่อม็อบอยู่ทำเนียบรังไก่ บัดนี้ยังก่อม็อบอยู่ได้ไหมครับ
ผมก็ให้กลุ่มสีมาเขาขับไล่ไปแล้วนะ
อ๋อ และตอนนี้ทยอย
ทยอยแล้วครับ บางส่วนก็ยังเหลือบ้างคันหนึ่งเลย
ทยอยไปอยู่ไหนครับ
ตอนนี้ก็ไปอยู่ที่สะพานมัฆพางวานนะ
ยังไปมากไปแต่ได้เร่งมากูเลย จัดเด็ดนะ สำคัญคนเรากันเลย จริง จัดร้อยจริง
ใครอยู่บ้างอ่ะ
ใครกัน ใครกัน อีนู่จ้าแก คอย ไอ้สาวิกา